ลูกสะบ้าหัวเข่าเสื่อมนะครับ ปัจจุบันนี้ถ้าใครมีลูกสะบ้าหัวเข่าเสื่อมเนี่ยถ้าอายุน้อยวิธีที่ดีที่สุดก็คือผ่าตัดนะฮะแล้วก็ใส่ไทเทเนียม แต่ถ้าอายุเยอะนะก็ต้องคิดดูนะครับอย่างกรณีรายนี้ครับคุณไลล่าอายุ แปดสิบสาม ปี ไลล่านี่ตอนมาเมืองไทยเนี่ยต้องถูกเข็นออกมาจากเครื่องบินนะเพราะเดินไม่ได้ ปัจจุบันเนี่ยเดินวันละห้ากิโลเจ็ดกิโลที่อาริโซนานะครับไม่ได้เปลี่ยนเข่า แล้วก็โรคสะเก็ดเงิน หรือที่หลายๆคนรู้จักว่าเป็นเรื้อนกวางนะนี่คือสภาพก่อนใช้ ไม่ได้เป็นโรคติดต่อนะครับเพราะนั้นเป็นรังเกียจควรจะเห็นใจเขาหลายๆคน กลัวว่าเอ้ยมันติดเหมือนเอดส์หรือเปล่าเพราะมันอาการออกมาคล้ายๆกันนะครับคนที่เป็นเนี่ยเป็นทั้งตัวนะน่าสงสารมากนะครับ ก่อนใช้ ครับ หลังใช้ครับ ใช้แคปซูล แล้วที่ลอนดอนก็มีคนใช้ผลิตภัณฑ์ของเรานะครับเป็นรายที่สองของสะเก็ดเงิน รายนี้เป็น ตั้งแต่อายุ ยี่สิบเจ็ดถึงห้าสิบแปด ปี หมอเมืองผู้ดีคือเมืองอังกฤษนะไม่สามารถที่จะช่วยเขาได้เท่าที่ควร แถมมีอาการปวดข้อแล้วก็ข้อฝืดตามมาด้วยจากสะเก็ดเงินนี่นะฮะปัจจุบันนี้เราอธิบายได้นะครับโรคสะเก็ดเงินปวดข้อข้อฝืด นะ มาจากต้นตอเดียวกันเชื่อไหม มาจากต้นตอเดียวกันคือการแพ้ภูมิตัวเองนั่นเองนะครับ สภาพก่อนใช้นะฮะ หลังใช้ สี่สิบ วันวันละสองแคปซูลนะครับ ก็สะเก็ดพวกนั้นก็หายไปนะครับแล้วก็ข้อฝืดก็หายไปด้วย